ไปไหนเดี๋ยวก่อนมานี่ อืม เผาเผาครับไป ฮึบปึ๊บ ด้านหน้านี้หายไหมปุ้มตาย ยิงระเบิดอืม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 ตายวิ่งแล้วก็ลูกกิ้งคืออะไรครับยิงระเบิด อืมยิงไปอืมคิว ปึ๊บ อืมคืออะไรครับ ไม่รู้ว่าความสามารถจะต่างกันหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้เมกญี่ปุ่นเปิดแล้วนะครับด้วยกระสุน อาร์ พี จี จำนวนมากนะครับ อาร์ พี จี หรือตอร์ปิโดไม่รู้นะ เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARKSURVIVAL Evolution อีกครั้งหนึ่งนะครับผมใน part ที่แล้วเนี่ยเราได้นำก็อตหมีกับก็อตชินเนี่ยมาบวกกันนะครับระหว่าง ยู เอส เอ กับญี่ปุ่นนั่นเองครับซึ่งในส่วนของก็อตหมีเนี่ยผมยังเล่นไม่หมดนะครับเหลือเอ่อพลังอีกพลังหนึ่งนะครับไว้เจอโอกาสหน้าแล้วกันนะครับไว้ที่แบบว่ามันโดนตบแล้วก็ค่อยใช้กันนั่นเองนะฮะแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งใน part นี้เนี่ยผมจะนำสองประเทศนี้มาฟันกันอีกรอบหนึ่งครับมาชนกันนั่นเองครับก็คือระหว่างคิริวก็อดซิลล่านะครับกับเมกก็อดซิลล่านั่นเองนะครับก็คือทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็น robot กันทั้งสองเลยนะครับระหว่าง robot ญี่ปุ่นกับ robot ยู เอส เอ นะครับหรือของพี่ใหญ่อเมริกาเรานั่นเองนะครับมาดูกันว่าระหว่างสองประเทศนี้ใครมันจะเหนือกว่ากันนั่นเองครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับเอ้ยอะไรเนี่ยผมบินมาแล้วเจอโรแดนว่ะโรแดนมันเกิดเหรอเอาดีมอสมา summon เว้ยถ้างั้นแล้วก็นะครับถือโอกาส fight กับโรแดนเลยแล้วกันนี่นะครับเมกากอซิล่านั่นเองนะครับ เอาละ คลิกซ้ายเป็นการตบนะครับแล้วก็โรแดนก่อน โอ้ คลิกขวานะครับยิงอะไร อุ้ยพุ่งไปฟันเว้ย อือหือ ตบโรแดนโรแดนโดนตบอ่า โรแดนมาครับ ปุ๊บอืม ไม่โดนว่ะกระโดดกด C อะไรอ่ะกด C จะทำอะไรวะ กด C คำรามกด X กด X จ่อเดี๋ยวก่อน วิ บินได้ปะ ตัวเราบินได้ปะบินได้นี่ไงกระโดดอ๋อมันกระโดดเฉยๆไม่ได้บินแล้วก็เดินก่อนเดินก่อน เอาละ Q นะครับ Q ทำอะไร อ๋อยิงยิงเลเซอร์ไม่ยิงเข้าโรแดนไป ตายปะ เฮ้ยมันเปิดร่างสุดยอดปะ ยังยังมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีร่างสุดยอดโรแดน อืม ตีได้ปะเนี่ย control เลย ไปไหนเดี๋ยวก่อนมานี่ อืม เผาเผาครับ ทำไมโรแดนไม่เป็นไรเลย อืม โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วโรแดนจะตายแล้วเรียบร้อยนะครับตาย จ่อครับผมเปิดมาตาด้วยแหละ กด spacebar นะครับผมสามารถกระโดดได้นั่นเองนะครับกระโดดนี่แล้วก็มีเอฟเฟกต์ระเบิดด้วยนะครับ ทำ damage ได้ด้วยนั่นเอง ปึ๊บ ปึ้ม อืมเอ้าไม่ติดเอาใหม่อ๋อโดนละตะกี้ bug นะครับ ปึ้มโอ้โห ลงก็คือเป็นระเบิดเลยนะครับนี่กระโดดไป อืมโอเค คลิกขวา คลิกขวาเป็นการพุ่งแล้วก็ฟันนั่นเองนะครับสองครั้งเลย combo คลิกซ้ายฟันปกตินะครับแล้วจิ้มจิ้มไปเมาส์กลางมีอะไรไหม อือหือเมาส์กลางยิงจรวดครับโคตรเท่เท่ระเบิดเลยพี่ อีกทีนึงเมาส์กลางไม่ได้ R R เดี๋ยว R วิ่งวิ่งแล้วก็กด Q เป็นอะไร อือหือปล่อยลำแสงจากหน้าอกนะครับ โคตรเท่เอาไหม อ่ากดวิ่งแล้วกดคลิกขวา เหมือนเดิม อือหือป่าไม่หายว่ะ มันต้องวิ่งนะครับ แล้วก็วิ่งแล้วก็กด C เป็นไรปะ คำรามเหมือนเดิมครับผมกระโดดไป ฮึบปึ๊บ ด้านหน้านี้หายไหมปุ้มตาย วิ่งไปแล้วกด Q นี่ครับนี่ยิงเลเซอร์กันหน้าอกเลย โคตรเฟี้ยวโคตรเท่อะ กด control วิ่งแล้ว control เป็นอะไรวะ คำรามเหรอ อ่ากด X เหมือนเดิมเนาะ X นี่อะไร อืมกด X ครับถ้าวิ่งแล้วกด X โอ้โห กระโดดหมุนครับหมุนหมุนแล้วก็กระทืบ เอาไหม X ได้ไหมไม่ได้ อ่า แล้วก็เมาส์นี่ก่อนแล้วกัน ลูกเลื่อนลูกเลื่อนเมาส์เลื่อนลูกกลิ้งนะ กด X นี่ครับอุ้ยแหลกหน่อยครับนี่กระทืบลงมาเลยครับ แม่ถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับตีตีไล่ตีเลย ยิงระเบิดอืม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 ตาย ไปเกลี้ยงนะครับกระโดดอู้ม้วน ปึ้ม นะครับโอเคพอเหมาะสำหรับเจ้าเมกากอซิล่าเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูของฝั่งอเมริกาบ้างดีกว่าว่ามีลูกไม้อะไรเด็ดๆกันบ้างนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเมกกอซิล่านะครับ กอซิล่าแห่งอเมริกา ที่ถูกสร้างด้วยน้ำมือของมนุษย์นั่นเองนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวลองขับดู เฮ้ยอ่า อันนี้จะเป็น mod คนละตัวกับเอ่อ Titan Collection นั่นเองนะครับ นี่ว่ายน้ำได้เว้ย โคตรเท่โคตรเฟี้ยวอ่ะไหนดูซิ มองไม่เห็นเลยพวก mod ก็อดซิลล่าเนี่ยเป็นอย่างนี้หมดเลยอ่าครับใช้มือเป็นใบพัดนะครับ โคตรเท่นะครับเอาล่ะขึ้นบกเลย อึ๊บ เดินอือหือ ฟังเสียงเดินนะอือหืออือหือ ระเบิดระเบิดทีเดียวใช่ไหม ไวเวิร์นเอาละครับ skill แรกนะครับเมาส์ซ้าย ตบเลยไวเวิร์น เหยียบตายมาด้านล่างไม่โดน เดินต่อครับหินแตกหมดครับตบอัลฟาตายไหมโอ้โหทีเดียวนะครับอะไรคลิกขวานะครับเป็นอะไร คลิกขวาเอาหางโจมตีนั่นเองนะครับเดี๋ยวใหม่ครับ เหมือนเป็นการฟาดลงไปครับโอ้โหโดนเหมือนกันนั่นน่ะ ถ้าฟาดฝั่งนู้นได้ไหมได้เหมือนกันอึ๊บ อึ๊บอ่าโดน ตายเกลี้ยงนะครับ skill Q ไม่มีเอา Q มี Q คืออะไร อือหือนะครับเป็นการพ่นเลเซอร์ออกมานั่นเองนะครับ ลูกกิ้งคืออะไรครับ โอ้ลูกกิ้งยิงระเบิดมาจากหลัง โอ้ยิงได้รัวๆเลยเว้ย อ้าวค้างอ๋อยังยังยัง โอเคนะครับ control อะไรอ่ะ มีเต้นด้วย โอเคนะครับอะไรก็ไม่รู้กด C C คือคำราม โอเค ถือว่าแจ๋ว วิ่งวิ่ง วิ่งแล้วก็กดคลิกซ้ายคืออะไร ต่อยเหมือนกันครับไม่วิ่งเลย เอาไม่เลี้ยวด้วย บั๊กหรือไงน่ะ อ๋อผมอยู่ในโหมดตะกี้อยู่โทษทีโทษที ไม่น่าหรอกมุมกล้องแปลกๆคลิกขวานะครับคืออะไรอ๋อยังเหมือนเดิม วิ่งแล้วก็ลูกกิ้งคืออะไรครับยิงระเบิด อือหือยิงไปอืม วิ่งแล้วกด R ไม่มี วิ่งแล้วกด Q ฮึบ อือหือคืออะไรครับ อะไรมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้แหละ น่าจะเป็นบัฟหรือเปล่า อ่าเป็นบัฟนะครับ ตัวนี้มีบางคนไว้ วิ่งแล้ว control เอ้ยไม่ได้วิ่งแล้ว control มันคืออะไรรู้ วิ่งแล้วกด C ปั่นปั่นนะปั่นสมูทตี้ วิ่งแล้วกด X อือหือกระโดดต่อย ไหนลองกับไวเวอร์หน่อยดิ วิ่งแล้วกด X ปึ๊บอืมนูน หน้าหายไปหน้าหายตัวยู่เข้าไปในภูเขาเลยนะครับ เปิด buff ไม่ได้เปิด buff ได้ยิงเลเซอร์ตายตาย ไม่โดนใครเลย โอ้ย มานะเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับสิ่งที่เรารอคอยก็คือศึกระหว่าง mech ญี่ปุ่นกับ mech เมกานะครับ มาดูกันว่าระหว่าง mech สองประเทศนี้ใครมันจะเหนือกว่ากันนะครับระหว่าง mech เมกากับ mech ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาไปเลยครับ เอาละครับตอนนี้ผมได้ นำ mech ของเมกามาเข้าประจำที่แล้วครับกับ mech ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ สองตัวนี้จะซัดกันหรือเปล่าครับตอนนี้ mech เมการู้สึกว่าจะคลั่งแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมสั่งเมกญี่ปุ่นลุยแล้วเอาแล้วครับเมกญี่ปุ่นเปิดซัดหน้าไปนะครับ เดี๋ยวโอ้ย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 ใช้หางสู้แล้วอืมกระทืบเลย ฟันหน้าครับอืมไม่ยอมกันไม่ยอมกัน ตัวใหญ่เลยครับ เอารามครับโอ้โหโดนซัดหน้าครับเป็นไงนี่ยิงคืนนะครับยิงคืนเลยอืมกระโดดซัดเลยอือ โอ้เปิดบัฟครับอือหือ นะครับ ตอนนี้สองตัวนี้นัวกันมากเลยนะครับ นี่ก็บัฟไม่หยุดเลยนะครับเมกเมกา โอ้โหโอ้โหซัดกันเลย เอ้า เอาตายเฉย เมกเมกาตาย เหลือเลือดเท่าไหร่เหลือเลือดสองล้าน แล้วเลือดมันเยอะจังวะ แล้วผมเสกเมกเมกามาอีกรอบนึงนะครับเลือดมันอยู่สองล้านห้ามันก็เลือดเท่ากันนี่หว่าทำไมนิ่มสู้ไม่ได้วะ เอาละเดี๋ยวผมสั่งลุยเลย ลุยลุยลุย ได้ไหม โอเคนะครับลุยกันเลย เรียบร้อยเมกญี่ปุ่นเปิดแล้วครับ เมกเมกาหันมาตบ ต่อยสวนเข้าหน้านะครับ จังหวะนี้เป็นไงอือหือ นัวแซบหลายนะครับนี่ซัดเข้าท้องไป นะครับ หางจิ้มนะครับจิ้มไปไหนก็ไม่รู้นะครับยิงก็ไม่โดนเอาดิ โดนอัดเต็มหน้าเลยครับเปิดบัฟแล้วนะครับ เหมือนจะเป็นการฮิวตัวเองด้วยหรือเปล่านะครับสำหรับเมกเมกานะครับไอ้นี่ก็ไม่สนนะสวนเอ้า สลายไปที่เรียบร้อยนะครับเมกเมกาแพ้กับเมกญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ คิริวเรานี่โอ้ easy เลยนะครับเมกา เมกาอะไรนะเมกาก็ซิล่าใช่ใช่ใช่นะครับลืมชื่อไปเลยและนี่คือ mech จาก mod ไททันก็ซิล่านั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าความสามารถจะต่างกันหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ mech ญี่ปุ่นเปิดแล้วนะครับด้วยกระสุน อาร์ พี จี จำนวนมากนะครับ อาร์ พี จี หรือตอร์ปิโดก็ไม่รู้นะครับแล้วตอนนี้ก็โดนซัดระหว่างกำลังเปิด buff นั่นเองนะครับแต่ผมว่ามันก็คล้ายๆกันแหละนะครับเอ้ยตัวนี้มันยิง โอ้ ตัวตะกี้ไม่ยิงเลยนี่หว่าโดนปั่นนะดิ skill ต่างกันเล็กน้อยนะครับเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับมาดูกันนะครับว่าเราสามารถชนะไคราคุได้เปล่าเอ้ยไม่ใช่ไคราคุคิเรียวของก็อดซิลล่าญี่ปุ่นได้หรือเปล่านะครับอ้าว เป็นอันว่าก็อดซิลล่าญี่ปุ่นนี่ เท่กว่าแล้วก็แข็งแรงกว่าแข็งแกร่งกว่านั่นเองนะครับไม่ใช่แข็งแรงนะครับค่อนข้างที่จะดุดันและโหดกว่านะครับ โอเคนะผม สำหรับคลิปในวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกัน part หน้านะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ